ต่อให้มองไกลๆหรือมองใกล้ๆเนี่ยพูดตรงนะผมก็มองไม่ออกว่าเป็น Apple Watch Series 5 หรือเปล่านะครับ T500 ตัวนี้เป็น Apple Watch นะครับ สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยผมลองหาซื้อสายที่เป็นขนาดหน้าปัด 40 มี T500 ทับ T5S บ้างแหละ T5 Pro บ้าง หรือไม่ก็เป็นทับ Series 5 บ้าง ทับ iwo12 บ้าง ทับ iwo13 บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงงกันไหมครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันชื่อรุ่นอะไรกันแน่ใช่ไหมครับจริงๆอ่ะ สวัสดีครับ Multibox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องของอุปกรณ์ gadget ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับก็คือตัวเนี้ย เป็นตัวที่กำลังนิยมในตอนนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นนาฬิกาที่เป็น smartwatch รุ่น T500 นะครับทำไมผมถึงไปหานาฬิกาพวก smartwatch ตัวนี้ ผมต้องการก็คือว่า ผมอยากจะหาอุปกรณ์หรือว่านาฬิกา smartwatch ที่มีหน้าตาเนี่ยคล้ายกับตัว Apple Watch มากที่สุดใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เลยพยายามค้นหาสุดท้ายก็มาจบที่ตัวนี้เพราะราคาตัวนี้ไม่แพงด้วยนะครับก็อยู่ตั้งแต่500กว่าบาทจนถึง 1,000 กว่าบาททำไม500กว่าบาทจนถึง 1,000 กว่าบาทใช่ไหมครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยก็ขายอยู่ประมาณ500กว่าบาทบางร้านก็700 800จนถึง 1,000 กว่าบาทตรงนี้ก็อยู่ว่าที่ร้านไหนจะกำหนดราคาเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ว่าเขามีการรับประกันหรือว่าบริการหลังการขายเป็นอย่างไรตรงนั้นก็อยู่ที่ร้าน ค้านั้นๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย รุ่น T500 ใช่ไหมครับบางทีเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปซื้อในตลาดออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee เนี่ยจะสังเกตว่า T500 ทับ T5S ทับ T5 Pro ทับ iwo12 ทับ iwo13 ทับ Series 5 มันทับเยอะแยะไปหมดเลยเราก็งงว่าอ้าวสรุปแล้วมันเป็นรุ่นไหนกันแน่ใช่ไหมครับแต่พอสั่งมาสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นรุ่น T500 นี่แหละครับมันกลายว่ามันมีหลายชื่อมากๆเลยใช่ไหม จริงๆแล้วผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เขามีหลายชื่อเนี่ยมันเกิดจากว่า เขาแค่ต้องการสื่อว่าไอ้ตัว T500 เนี่ยมันเหมือนกับรุ่นนั้นนะมันเหมือนกับรุ่นนี้นะเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเวลาที่ประเทศจีนเขาผลิตสินค้าออกมาสักชุดหนึ่งประมาณอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีกล่องเนี่ยทับออกมาเลยว่าเป็นรุ่นอะไรใช่ไหมครับ บางผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้าเนี่ยเขาอาจจะไปบอกทางโรงงานว่าให้ทำกล่องแบบว่า ขาวๆมาเลย ไม่ต้องมีโลโก้หรือไม่ต้องมีชื่อรุ่นก็ได้ เขาอาจจะไปตั้งรุ่นชื่อใหม่เอง อาจจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้แต่ว่าสินค้าภายในเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ซึ่งบางทีเนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะว่าทางโรงงานจีนเนี่ย ไม่ถึงเดือน 2 เดือนเนี่ยก็จะใส่ซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาละ ซึ่งหน้าตาปัจจุบันเป็นแบบนี้ แต่ผ่านไป 2-3 เดือนเนี่ยซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่า body ของนาฬิกาทุกอย่างเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อาจจะใช้แอปตัวเดิมด้วย แต่บางทีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแอปด้วยนะครับ ตรงนี้ผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ของแอปในการใช้งาน แล้วก็เรื่องของ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีหลักๆก็มีเหมือนเดิมแล้วเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจ การวัดความดันออกซิเจนในเลือด แล้วก็โหมดกีฬาต่างๆ แต่ว่าหน้าตาของฟีเจอร์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบหรือว่า ตามความ ที่เขานิยมประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นรุ่น T500 แล้วก็ตรงนี้ก็เลยต้องบอกเพื่อนๆก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปดูใน ตลาดออนไลน์ต่างๆ Lazada Shopee มันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็หน้าตาต้องบอกว่าหน้าตามันคล้ายๆกัน แต่ว่าราคามันคนละแบบกัน บางทีก็ราคาถูก บางทีก็ราคาสูง เราก็จะงงว่าอ้าวแล้วทีเนี้ยเราจะซื้อตัวไหนอะเราอยากได้แบบเนี้ยใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ให้สังเกตกล่องง่ายที่สุดนะครับว่าถ้าเป็นรุ่น T500 ก็ซื้อ เฉพาะ T500 ไปเลยแล้วกัน มันจะรู้สึกว่าโอเค ถ้าคุณเป็นกล่อง T500 ข้างในก็คือคงเป็น T500 นั่นแหละ แต่ว่าทางที่ดีลองดูร้านที่ จำหน่ายในเมืองไทยครับจะดีที่สุด เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีสินค้าแล้วก็พร้อมส่งให้เราเลย และถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถส่งเปลี่ยนส่งคืนได้ทาง Lazada หรือ Shopee ได้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองเลือกกันดูดีๆนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าไอ้เจ้ารุ่น T500 ตัวนี้มัน มีความ คล้าย กับตัว Apple Watch มากขนาดไหนนะครับ ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าผมจะพูดคำว่าคล้ายหรือเป็นการลอกเลียนแบบ จะไม่พูดว่า copy นะครับ เพราะว่าตัวนี้ ถ้า copy เนี่ยคือมันต้องเหมือนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตา นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มันแค่เป็นการลอกเลียนแบบประมาณ 90% เท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่า ทำได้ดีระดับหนึ่งเลย หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยอ่ะ วันนี้ติดตามรับชมเลยครับเพื่อนๆว่า มันโอเคหรือเปล่ากับตัวนี้ เพราะตอนนี้ตัวนี้ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยเป็นตัวรุ่นที่ยอดนิยมมากๆเลย ยอดการซื้อการสั่งจองเนี่ยสูงมากๆเลยสำหรับตัว T500 นะครับ วันนี้เราจะมา ดูกันเลยว่ามันน่าซื้อหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ปะตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือกล่องของรุ่น T500 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กดก็ดันออกมาอย่างนี้ก็เปิดแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสายมาให้นะครับ ตัวนี้ผมเลือกสีชมพูมา ส่วนหน้าปัดของตัวรุ่นT500 ตัวนี้เนี่ยหน้าปัดจะอยู่ที่ 44 นิ้วนะครับ จะเท่ากับตัว Apple Watch Series 5 เลยนะครับ มีสายชาร์จมาให้แบบนี้นะครับ แม่เหล็กตัวนี้มันจะยึดไม่ค่อยแน่นนะฮะ เนี่ยขั้วมันต้องวางแบบนี้ เนี่ย มันแบบว่าเบามากๆอะซึ่งจริงมันน่าจะหนึบกว่านี้หน่อยนะครับ เนี่ย แต่ว่าโดยรวมๆก็โอเคครับ ก็คือชาร์จได้ไฟเข้าก็โอเคแล้วล่ะ นี่นะครับ ส่วนฟีเจอร์หน้าตาของตัวเนี้ย จริงๆตัวหน้าปัดเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้ 12 แบบเลยนะครับเนี่ย น่าจะเป็นโลหะหรือว่าเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้ ตัว body เขาโอเคนะครับ ซึ่งตัวน้ำหนักนาฬิกาเนี่ย นี่นะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนตัว Apple Watch Series 5 เลย น้ำหนักอะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยครับ น้ำหนักก็ใช้ได้เลย ซึ่งฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมคงไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะครับ เพราะมีเพื่อนๆหลายๆช่องเนี่ยก็เห็นว่าเขาได้ทำเรื่องของ การอธิบายตัวการใช้งานไปแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้ปุ่ม เช่นปุ่มตัวนี้กดได้ นะครับ กดปิดได้ แต่หน้าจอปุ๊บ เข้ามาตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ จะมีลักษณะเหมือนกับ Apple Watch แล้วก็สามารถเปลี่ยน ถ้าเราไม่สะดวกอย่างเงี้ย มันก็เปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งเป็นแบบแถวก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ เนี่ยการแจ้งเตือนปั๊บ เราก็ลูดลงมา นี่นะครับ เนี่ย gadget ตัวนี้คือส่งจาก LINE นะครับเนี่ยที่ผมส่งมาจาก LINE ผมพิมพ์ว่าทดสอบข้อความ ของ Shopee คือการแจ้งเตือนเนี่ยถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าข้อความภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างจะออกมาสมบูรณ์แบบเลยนะครับในส่วนของเรื่องเวลา message LINE มาหรือข้อความจาก LINE มาเนี่ยก็สามารถทำได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ ซึ่งถือว่าโอเคแล้วล่ะ มันอาจจะไม่เหมือนกับตัว Apple Watch เป๊ะๆแต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย นะครับ ส่วนตัวสายนาฬิกาที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว Apple Watch นะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงกลาง แต่อย่างเงี้ยไม่มี ซึ่งเวลาเราใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันยังไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็คือมันจะเข้ามาเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเนี่ยลูดเข้าลูดออกได้เลย แต่ก็คือแน่นพอสมควรเลยเนี่ยก็คือแน่นพอสมควร แต่ไม่ได้เป็นตัวล็อกเหมือนตัว Apple Watch เนี่ยถอดก็ดึงออกแค่นี้เอง ในส่วนของเรื่องสายนะครับ เพื่อนๆตัวนี้เนี่ยสายมันสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยผมลองหาซื้อสายที่เป็นขนาดหน้าปัด4เนี่ย เราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้ เนี่ยก็จะเป็นสายเดียวกับตัว Apple Watch Series 5 เลยนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ย ก็คือเวลาใส่ก็แบบนี้เลย ครับ เปลี่ยนสายกันง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอย่างปุ่มตัวนี้กดไม่ได้นะครับเนี่ย เป็นแค่ตัวหลอกไว้ ส่วนตัวนี้หมุนได้ Apple เขาจะเรียกตัวนี้ว่า Digital Crown นะครับ หรือว่าภาษานาฬิกาก็คือเม็ดมะยมนี่แหละฮะเนี่ยแต่มันกดได้ แต่มันหมุนเนี่ยไม่ได้ แต่ตัวนี้เป็นปุ่มหลอก นี่นะครับไอ้ตัวนี้ที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาเพราะว่าไอ้ตรงที่ผมให้ดูทีแรกอ่ะมันไม่มีตัวล็อก นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ โดยการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับเพื่อนๆกับตัว Apple Watch Series 3 ที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงทดสอบการวัดอัตราการเต้นหัวใจ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะบอกว่าอ้าวมันจะไปเทียบกันได้ไง จะไปสู้กันได้ไงใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนาฬิกาไม่ว่าจะเป็น ตัวรุ่นถูกรุ่นแพง ของก๊อปของเลียนแบบ ถ้าเป็นในรูปแบบของระบบการวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา ก็คือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์เดียวกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกับตัว T500 ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับตัว Apple Watch Series 3 ตัวนี้ จริงๆต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ สามารถผมลองชาร์จให้เต็มนะครับ แล้วก็วางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็อยู่ได้ประมาณสัก 2 วันนะครับ แต่สมมติว่าถ้าเกิดมีการใช้งาน มีการแจ้งเตือนต่างๆด้วยเนี่ย ผมว่าประมาณสักวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับตัว T500 ตัวนี้เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนต่างๆมาให้ แต่ว่ายิ่งเปิดไว้นะครับ เปิดการแจ้งเตือนมากเท่าไหร่เนี่ยแบตก็หมดเร็วเท่านั้นนะครับสำหรับตัว T500 ตัวนี้ สำหรับ smartwatch รุ่น T500 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้งาน แอปพลิเคชันได้นะครับโดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ย แอปมันจะชื่อว่า HiWatch นี่นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เชื่อมต่อกับตัวเนี่ยมันจะขึ้นว่า T500 ตอนนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่จริงๆแล้วต้องบอกเพื่อนๆเลยครับว่า ภายในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะเนี่ยมีแค่นี้เอง มีการตั้งค่า แต่ตอนนี้ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยเนี่ยมันก็เลยเป็นแอปตัวนี้มา แล้วก็จะมีเรื่องของ motion คือความการเคลื่อนไหวต่างๆ ตรงนี้คือเรื่องของการวัดการนอน นะครับก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเก็บสถิติไว้ให้ นะครับประมาณนี้สถิติจะอยู่ตรงนี้ ว่าวันไหนนอนอะไรยังไงเราสามารถดูได้จากตรงนี้ ของวันนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจเราจะกดวัดจากตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเรากดวัดแต่เราต้องใส่นาฬิกา smartwatch ตัวนี้ที่ข้อมือเราก่อนแล้วถึงจะกดวัดได้ ก็ส่วนตัวนี้จะเป็นเรื่องของการวัดความดันนะครับต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะครับไม่สามารถใช้อ้างอิงได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเราเองจะรู้ดีที่สุดนะครับเรื่องความดันหรือว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานมากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแค่ฟังก์ชันเสริมให้ดูแล้วก็สามารถใช้ตัวนาฬิกาได้อย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใช้ตัวแอปก็ได้นะครับไม่ต้องยุ่งกับแอปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ต้องลองดูกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เรียบร้อยเท่านี้เองนะครับ สำหรับ smartwatch รุ่น T500 ตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องการ sync กับโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถทำได้นะครับเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลือกตรงคำว่านาฬิกานะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นคำว่า sync เวลาตอนนี้เท่ากับว่าผมมาเปิด sync กับโทรศัพท์มือถืออยู่แต่บางทีเนี่ยสมมติเราไม่อยากจะ sync กับโทรศัพท์มือถือ ก็เข้าไปปิดได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกตั้งเวลาเองได้เลยเนี่ย ว่า วันเดือนปีอะไรก็สามารถเลือกตั้งเองได้เลย เวลาตอนนี้เท่าไหร่เลือกตั้งเองได้เลยนะครับ เพราะจะมีนาฬิกาบางยี่ห้อหรือว่าบางรุ่นนะครับ เราต้องซิงก์กับโทรศัพท์มือถือเท่านั้นมันถึงจะเป็นเวลาปัจจุบันแต่อย่างตัวเนี้ยไม่ต้องก็คือ เลือกตั้งเองได้เลย ตรงนี้แต่ตรงนี้ผมเปิดไว้นะครับ เนี่ย ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ้ยสมมติถ้าเกิดเราไม่ซิงก์กับโทรศัพท์มือถือได้ไหมได้ก็คือทำเหมือนที่ผมบอกวิธีเมื่อสักครู่นะครับสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้แน่นอน นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ รุ่น Smartwatch T500 หรือ อีกหลายๆชื่อที่เขาเรียกกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็พอจะเห็นแล้วก็พอจะมีคำตอบกันแล้วใช่ไหมครับว่าตัวรุ่น smartwatch T500 เนี่ยน่าสนใจหรือว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วสำหรับผมเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้กับราคาหลักร้อยเนี่ยถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งตัวมันเองจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีระบบ GPS เหมือนกับตัว Apple Watch นะครับแต่ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายการวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยก็ทำได้ดีระดับหนึ่งเลยถือว่าใช้งานหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันดูสวยๆเหมือนกับ Apple Watch Series 5 เนี่ยถ้ามองกันข้างนอกหรือว่ามองต่อให้มองไกลๆหรือมองใกล้ๆเนี่ยพูดตรงนะครับผมก็มองไม่ออกว่าเป็น Apple Watch Series 5 หรือเปล่านะครับเพราะหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆและอย่างเนี่ยเขาออกแบบสายมาเนี่ย เป็นแบบสายเหมือนของแท้เลยนะครับตัวนี้ออกมา เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เป็นกำลังใจให้ผมและทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ